สวัสดีครับเด็กๆ เป็นคลิปแรกที่ครูทำขึ้นมาเพื่อการเรียนออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ในช่วงนี้ เพื่อเป็นการป้องกัน จึงให้เด็กๆได้เรียนรู้ที่บ้าน พร้อมกันหรือยังครับเด็กๆ ที่จะมาอ่านเขียนเรียนรู้ สำหรับวันนี้เราจะมาทบทวนกันในเรื่อง สระกัน ครูขอถามก่อนนะครับว่า สระในภาษาไทยของเรามีทั้งหมดกี่ตัวครับ ลองตอบดูนะครับ เก่งมากครับ สระในภาษาไทยของเรามีทั้งหมด 32 ตัว งั้นเรามาเริ่มเรียนกันได้แล้วครับคนเก่ง เรียนรู้เรื่องสระทั้ง 32 ตัวกับคุณครูพลชิตพลชัย หรือครูพีนั่นเองครับ สระตัวแรกนะครับ สระอะ ออกเสียงอะ สระอา ออกเสียงอา สระอิ ออกเสียงอิ สระอี ออกเสียงอี สระอึ ออกเสียงอึ สระอือ ออกเสียงอือ สระอุ ออกเสียงอุ สระอู ออกเสียงอู สระเอะ ออกเสียงเอะ สระเอ ออกเสียงเอ สระแอะ ออกเสียงแอะ สระแอ ออกเสียงแอ สระโอ ออกเสียงโอ สระโอ ออกเสียงโอ สระอออกเสียงออ สระอ ออกเสียงอ สระอว ออกเสียงอว สระอัว ออกเสียงอัว สระเอีย ออกเสียงเอีย สระเอีย ออกเสียงเอีย สระเอือ ออกเสียงเอือ สระเอือ ออกเสียงเอือ สระเอะ ออกเสียงเอะ สระเออ ออกเสียงเออ สระอำ ออกเสียงอำ สระไอ ไม้มลาย สระไอไม้ม้วน สระเอา ออกเสียงเอา รอรึ รอรือ ลอลึ ลอลือ หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้สระทั้ง 32 ตัวแล้ว นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ถ้าจำได้แล้ว เราหยิบใบงานเล่มนี้ขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมาแล้ว เด็กๆเปิดหน้านี้นะครับ เป็นกิจกรรมทบทวนสระนะครับ คำชี้แจงบอกว่า บอกชื่อสระ ฝึกอ่านสระนะครับ ให้ถูกต้อง พออ่านเสร็จแล้ว เปิดหน้าถัดไปครับ มาที่หน้านี้กันนะครับ คำชี้แจงนะครับ เขียนรูปสระจากชื่อสระต่อไปนี้นะครับ ให้ถูกต้องด้วย ลงมือทำได้เลยนะครับ เปิดหน้าถัดไปเลยนะครับ สำหรับใบงานนี้นะครับ ให้เขียนชื่อสระจากรูปสระต่อไปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ให้เด็กๆตั้งใจทำใบงาน และช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านด้วยกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย